ราที่โด่งดังไม่แพ้กับดาราในสังกัดของพวกเขาเหมือนกัน
ค่ะ
มีใครกันบ้างวันนี้พาเหรดบันเทิงได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
อันดับ ห้า ผู้ที่อยู่เคียงข้าง ควีนส์ ออฟ คานส์ ชมพู่อารยา แถมดูดาราที่อยู่ในความดูแลก็ต้องยอมรับว่าหวานเจี๊ยบธนรัตน์อยู่ในลิสต์ผู้จัดการที่ทรงอิทธิพลไม่น้อย เพราะไม่ใช่แค่เธอคือคนดูแลตัวแม่อย่างชมพู่ แต่ก็ช่วยดูคิวให้กับสองพี่น้อง คริสและพลอยหอวัง ที่ระดับความปังก็ไม่น้อยหน้าใครค่ะ อันดับที่สี่ขอยกพื้นที่ให้กับผู้ปลุกปั้นซุปตาหน้าใสเจมส์จิรายุ อย่างปิ๊กชันฉลาด Artist Management ที่ทำให้ชื่อเสียงของเจมส์จิโด่งดังขั้นสุด แต่ก็มาพร้อมกับข่าวคราวในแง่ลบ โดยเฉพาะช่วงแรกเริ่มประเดิมความดัง ว่าทำตัวเป็นดาราเรื่องเยอะเข้าถึงยาก ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวก็พลอยโดนหางเลขไปด้วยเช่นกันค่ะ อันดับที่สามแม้จะไม่ค่อยออกสื่อ แต่ถ้าเปิดดูลิสต์ดาราที่ถืออยู่ในมือแล้วแล้วก็ต้องยกให้กับสองพี่น้องแพรพรมณี พลอยวีนา ผู้อยู่เบื้องหลังนักแสดงคิวทองแถวหน้า ทั้งหมากปริน เบลล่ารานี พรีมรมิดา เปรี้ยวทัศนียาเป็นต้น และหากย้อนดูข่าวสมัยหมากปริน เจอพิษลายหลุด ก็ว่ากันว่ามีสองรายชื่อผู้ดูแล เจอข่าวลือวงในว่าเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุที่ทำให้หมากมิ้นต้องแตกคอกัน อันดับที่สองนาทีนี้ใครๆก็คงได้ทำความรู้จักกับผู้จัดการดาราสาวที่กำลังปวดหัวกับข่าวเช้าไม่หยุดไม่หย่อนอย่างใหม่ดาวิกา โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังและตามติดเธอทุกฝีก้าวก็คือพี่สาวร่างอวบที่รู้จักในวงการในนามกล้าวน้ำพราวอดีตเด็กในคาถาของเอสุภชัยที่จบลงไม่สวยด้วยเรื่องผลประโยชน์จนต้องถอนตัวออกมาพร้อมคำครหาตีตราว่าเนรคุณอยู่นานสองนาน ส่วนตัวแม่อันดับหนึ่งที่ไม่มีวี่แววโดนโค่นแชมป์เป็นผู้จัดการดาราที่ร้อนฉ่าพอๆกับซุปตาในสังกัดจะเป็นใครไปไม่ได้หากไม่ใช่เอสุภชัยศรีวิจิตรผู้มีพรสวรรค์ทั้งตาเหี่ยวและมือทองหยิบสรรปั้นแต่งใครก็โด่งดังแทบทั้งหมดและต่อให้โดนข่าวลบหรือถูกโจมตีว่าทำนาบนหลังคนตลอดระยะเวลาบนเส้นทางของผู้จัดการคนนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่มีใครโค่นความเก๋าของเขาลงไปได้